มีหรอกนะคะ ยิ่งเล่นเกมยิ่งง่ายขึ้นมันไม่มีนะคะ ความรวยเหมือนกันค่ะ ยิ่งเป็นนายหน้า TikTok ได้กันเดือนละแสน ได้กันง่ายใช่ไหมคะ ปีปีนี้คิดว่าง่ายเหรอคะ ยากขึ้นอยู่แล้ว ปีที่แล้วมัน feed เยอะไปแล้ว ปีนี้นะ มันก็เลยขอคุณภาพหน่อยเงี้ย แล้วคนก็เข้ามาทำนายหน้า TikTok ก็เยอะ มันก็เหมือนเค้กอ่ะ มันต้องแชร์กันอ่ะ พอมันแชร์กันเยอะก็เรียบร้อย แชร์กันเรียบร้อยเลย ใครๆก็รู้นี่ มัน share of voice share of market อยู่แล้ว เอส โอ วี เอส โอ เอ็ม อยู่แล้ว ใครทำการตลาดรู้อยู่แล้ว แต่ทีนี้คุณวุ้นเป็นคนขายของแบบ unique ไม่เหมือนใคร นั่นแปลว่าถ้าเกิดเข้ามาในสินค้าประเภทนี้เจอหน้าคุณวุ้นอย่างเดียว แต่ถามว่าคุณวุ้นขายของปุ๊บคุณวุ้นได้ราคาเลย แล้วใครที่มาตัดราคาถูก เอิ่มตัดราคากันเลยเดี๋ยวมันก็เจ๊งเองอะรอระยะเวลาหน่อย ใครตัดราคาเจ๊งหมดอะซื้อหนังสือไปอ่าน เชื่อไหมว่าคนไทยอะทำโปรโมชั่นอะทำเป็นอยู่อย่างเดียว ลดราคา คุณวุ้นเห็นแล้วนะ การลดราคามีแต่ทำให้ธุรกิจเจ๊ง ลดราคา คนซื้อของเยอะขึ้น เปลืองแหละ เปลืองโกดัง เปลืองพนักงาน ราคาก็ได้เงินน้อยลง ถูกใช่ไหมอ่ะขายกันเยอะ มีเจ้าใหม่มา ถูกกว่าคนก็เฮไปซื้อ เจ้าที่ถูกกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย เจ๊ง